ตัวยามันเป็นการทำงาน เอาตัวต้อเนี่ยสลายออกไป เอาตัวเนื้อเยื่อที่ไม่ดีเนี่ยสลายออก
ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณหมอใช้เองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ สมัยก่อนชอบขับมอเตอร์ไซค์ สมัยก่อนไม่ได้บังคับใส่หมวกกันน็อกก็เป็นต้อเนื้อค่ะ หยอดไปช่วงจะแสบเนี่ยอยู่สักสัปดาห์แรกอะค่ะ แต่พอหยอดไปได้สักสัปดาห์หนึ่งเราก็จะรู้สึกโอเค ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นค่ะ
ก็ใช้ป้องกันได้ด้วยใช่ไหมครับสมมุติตัวต้อเดิมเนี่ยหายแล้วหายเลยไหม
ใช่ค่ะ ต้อเดิมเนี่ยหายแล้วมันหายหายไปเลยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดใหม่เท่านั้นเองนะคะ อย่างไปโดนลมโดนฝุ่นมาหรือว่ารู้สึกว่าวันนี้ใช้ตาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เหมือนหยอดบำรุงรักษาเขาไว้ค่ะ
สัปดาห์ละครั้ง สองสามครั้งได้แล้วแต่ตามความต้องการของเคสนั้นๆในตัวคอร์สยาตาเนี่ยจะมีเรื่องของรายการอาหารให้ด้วย
ได้ ค่ะ ใช่ใช่
ควรจะงดอะไร
แล้วก็ควรปฏิบัติตัวยังไง
แล้วก็จะมีตัวยาหยอดตามความต้องการเคสนั้นๆให้ ตัว ไลน์ นะครับก็จะเป็น at sign D R J A M E
ค่ะ อย่าลืมนะคะ at sign D R J A M E นะคะ จำง่ายๆว่า DrJAME แต่อย่าลืม at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ
ได้